มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฉงบเฟอร์หรู เหล็กดัดอิตาลีและแอร์ สิบ ตัว บ้านพักผู้ว่ากำแพงเพชรทะลุ สาม ล้าน สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวรัชนกศรีนอก สสกทม พรรคประชาชนได้โพสต์ เปิดเอกสารงบประมาณผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในซีรีส์งบประมาณวันละตอน โดยครั้งนี้เป็นคิวของงบครุภัณฑ์ บ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ที่มีวงเงินรวมถึง สามล้านสองแสนบาท ซึ่งเป็นจังหวัดเดียวในประเทศที่ยื่นขอในรายการลักษณะเช่นนี้ รายละเอียดงบประมาณมีรายการที่น่าสนใจเช่น โต๊ะอาหาร สิบ ที่นั่งชุดละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จำนวน สาม ชุด โต๊ะทานอาหารกลางแจ้ง สามหมื่นห้าพัน บาท โต๊ะทำงานแบบฐาน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าอี้แต่งหน้าสี่ตัวตัวละ สามพันห้าร้อย บาท เหล็กดัดสไตล์อิตาลี ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ในหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้ามีการขอ สมาร์ททีวี เจ็ดสิบห้า นิ้ว หนึ่ง เครื่อง จำนวน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สมาร์ททีวี ห้าสิบห้า นิ้ว สาม เครื่อง รวม แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เครื่องปรับอากาศแบบฝังฝ้าเพดาน สามหมื่นเก้าสิบ บี ที ยู จำนวน ห้า เครื่อง รวมแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่น บาท เครื่องปรับอากาศแบบติดผนัง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู จำนวน สาม เครื่อง รวม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องปรับอากาศแบบติดผนัง เก้าพัน บี ที ยู จำนวน สอง เครื่อง รวม สามหมื่นสามพัน บาท นางสาวรัชนกระบุว่า ของงบครุภัณฑ์บ้านพักผู้ว่าสมฐานะจัดมาเบาๆ สามล้านสองแสนบาท พร้อมตั้งคำถามถึงความจำเป็นของรายการต่างๆ โดยระบุว่าทั้งประเทศมีเพียงจังหวัดเดียวที่ของงบประเภทนี้ นอกจากนี้แสดงความคิดเห็นและความกังวลว่าแม้งบจะถูกตัดไปแล้วในระดับโครงการ แต่ก็ยังมีความแน่ชัดว่าอาจจะมีการโอนงบจากส่วนอื่นมาดำเนินการต่อหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ